Happy birthday
To you. Happy birthday to you.
Happy
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday สุขสันต์วันเกิดค่ะ น้องแดงร่ำร่ำรวยรวยค้าขายร่ำรวยนะคะ เงินทองไหลมาเทมาจ้า สุขภาพแข็งแรงพ้นจากโควิด
จ้าขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงกันจ้าพ้นจากโควิดรวยๆไปน้ำกันนะจ้า
จ้า อันนี้อภินันทนาการจากท่านคุณนะพี่ที่จ๋าถือพี่จ๋ายากมาก ประสบเหตุการณ์
อันนี้บอก ฮะเป่าเป่าเป่าใส่
อ่ะเป่าเป่าเป่าอืม
อธิษฐาน เออ เอาจะสั้นก็ได้บ่เป็นหยัง
เออเออตอนนี้ห้ามเป่า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
หนิง โบบอกเฮ้ย
กับพี่โบ
หนิงกับโบ มากินน้ำกันมานี่
น่ารักเนาะ
ขอบคุณเพื่อนๆจ้า
อืม โอเค
ความน่ารักของเพื่อนที่ตลาดนะทุกคน มีเซอร์ไพรส์วันเกิดให้แม่ครัวอีกนะทุกคนแม่ค้าด้วยเป็นทั้งแม่ครัวแม่ค้า ฝากทุกคนนะคะ มาอุดหนุนที่ตลาดเจริญทรัพย์ด้วยนะคะ มีทั้งร้าน
ขอบคุณค่ะ
ตัดเย็บของพี่จ๋าร้านเสื้อผ้าเด็กร้านเสื้อผ้า ของหนิงนะคะ ทุกคนมีทุกร้านนะ คนมาอุดหนุนได้นะคะ เพื่อนๆน่ารักทุกคนเลยค่ะ วันนี้แม่ครัวมีความสุขมากเลยค่ะ แม่ค้าด้วยค่ะ ฝากมาอุดหนุนพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ